สวัสดีครับผมเป้ไข่หมุนครับ พบกับคนรัก gaming gear อีกแล้วนะครับผม วันนี้ครับผมมาแกะกล่องรีวิวของใหม่ล่าสัตว์กันเลยทีเดียว
ล่าสุด
นี่คือแบรนด์ beyerdynamic ครับผม beyerdynamic บอกเลยว่าแค่ชื่อแบรนด์ครับผมเขาทำหูฟังครับมานานมากนะครับเป็นร้อยปีแล้ว คือเขาทำมาตั้งแต่แบบไอ้สมัยแบบโทรเลขอ่ะเออหนึ่งสองสามสี่ห้าอย่างเงี้ย
อันนี้คืออะไรพี่
โทรเลขสองสี่หกแปดทีละคู่ <laughs> คุณจะเห็น beyerdynamic ตามสตูดิโอชื่อดังต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการอัดเสียงการทำดนตรีนะครับทำเพลง beyerdynamic เนี่ยเป็นหูฟังที่อยู่ในสตูดิโอดังๆทั้งนั้นนะครับ ถ้าเขามาทำหูฟัง gaming แล้ว มันจะดีขนาดไหน และนี่คือหูฟัง gaming รุ่นใหม่ครับ ต่อยอดมาจาก MMX สามร้อย ที่เป็นหูฟัง gaming ตัวเทพของเขานะครับ ส่วนมันจะเป็นยังไงนั้น เดี๋ยวเราไปติดตามชมกันได้เลยครับผม สำหรับอุปกรณ์ในกล่องนะครับ ก็จะมีตามนี้ครับผม MMX หนึ่งร้อยห้าสิบ MMX หนึ่งร้อย เอ็ม ร้อย เนี่ยก็คือเป็นหูฟังแบบอนาล็อกครับ แจ็คจะเป็น สามจุดห้า มิลลิเมตร นะครับ มิลลิเมตรนะครับ สัญญาณก็จะเป็นสัญญาณอนาล็อกนะครับ การที่จะใช้หูฟังรุ่นนี้นะครับหนึ่งที่พี่เป้จะแนะนำนะครับ ก็คือคนที่มีเมนบอร์ดรุ่นใหม่ๆนะครับ ที่มี Sound on Board ที่ดีนะครับผม สองก็คือคนที่มี Sound Card อยู่แล้วนะครับ มันก็จะทำให้ได้ยินเสียงที่ดีมากขึ้นไปอีกนะครับ เพราะโดย สอง รุ่นนี้นะครับ เป็น driver ตัวเดียวกันครับผม ส่วน MMX หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับผม หรือ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ นั้นนะครับ ห้ามดื่มเกินละสองขวดแล้ว ไม่ไม่ใช่ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ ก็จะเป็นหูฟังแบบดิจิตอลครับ กำลังขับเขาจะมากกว่า เพราะเขามีกำลังไฟมากกว่านะครับ อีกจุดเด่นหนึ่งนะครับของ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ก็คือเขามีโหมดที่ชื่อว่า Augmented Mode นะครับผม หรือเป็นโหมดที่สามารถทำให้เราเนี่ยได้ยินเสียงรอบข้างได้มากขึ้น ปกติถ้าเราฟังเสียงนะครับ โดยใช้หูฟัง Full Size เนี่ย มันก็จะ มีการกรองเสียงภายนอกได้ระดับหนึ่งอาจจะประมาณ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วแต่ วัสดุนะครับตัว MMX หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับพี่เป้ก็จะแนะนำครับสำหรับคนที่ยังไม่มี sound card นะครับหรือคนที่มีเมนบอร์ดแบบทั่วๆไปนะครับไม่ใช่รุ่นใหม่มากที่ไม่ใช่มีระบบแบบ Audio Boost อะไรเงี้ยการเชื่อมต่อแบบ ยู เอส บี เพราะฉะนั้นเนี่ยพอเสียบปุ๊บเนี่ยคุณก็จะได้รับสัญญาณที่เต็มที่นะครับผมแต่โดยภาพรวมทั้งสองหูฟังนะครับก็มี driver เดียวกันเพราะฉะนั้นให้เสียงแบบเดียวกันเพียงแต่ว่าความดังความค่อยเนี่ยอยู่ที่แหล่งพลังงานของคอมพิวเตอร์และ สำหรับไมโครโฟนตัวนี้ครับต้องบอกว่าสุดยอดมากครับเป็น Meta Voice นะครับผมเป็นไมค์ที่ทาง beyerdynamic เขาคิดค้นขึ้นมาเองนะครับเสียงไมค์พี่เป้ลองแล้วครับ Omnidirectional ครับรับเสียงด้านหน้าเป็นหลักแล้วมีขนาดแคปซูลที่ค่อนข้างใหญ่ครับ เก้าจุดเก้า มิลลิเมตรรับเสียงได้อย่างชัดเจนแล้วก็ตัดเสียงรอบข้างได้อย่างดีมากและเดี๋ยวเราไปลองฟังเสียงจากไมโครโฟนกันดูครับ
โหล test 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 หนึ่งสองสามปลาฉลามขึ้นบกสี่ห้าหกจิ้งจกยัดไส้ และนี่คือไมค์ของเสียง เฮ้ย เสียงของไมค์ beyerdynamic MMX หนึ่งร้อยห้าสิบ หรือที่เราเรียกว่า เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ อีกนานเลยกูกว่ากูจะตายอ่ะ
โอ้โหฆ่าได้เจ็ดตัวคุยเหมือนฆ่าได้ทั้งแบบเอาจริงไงยิงเร็วเอ้า
เอาไอ้เหี้ย เนี่ยมันดีนี่ทางนี้ทางนี้ได้ยินอยู่
พี่ดูแบบดิแบบมันเปิดให้อยู่อ่ะเพื่อนมันกด ยู เอ วี อยู่ข้างหลังข้างหลังซ้ายนั่นแหละเพื่อนตายมีเพื่อนตาย
อ้าวนอนทำอะไร
เพื่อนเราเพื่อนเราไม่ได้นอนมันนั่ง
อ๋อ
อันนั้นไงกูว่าแล้
โอ้โห
วนี่ไงปืนนี้แม่งโคตรดีผมบอก
นี่แหละเข้าท่อไปเข้าท่อ
Surprise, motherfucker.
เลย
ไม่ไม่ยิง
อยู่ไหนวะ ไหนวะ
พี่ไม่กดชิปฟางด้วยไอ้พี่มันไหนแล้วซ้ายยิงยิงไม่แรงเอาไอ้ยิงได้ด้วยเฮีย คอไม่ได้
ไหนวะ
ซ้าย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 ออกไปซ้าย วิ่งไปแล้วขวา
เด็กเกาะเบาะไอสัตว์
นั่นแหละพี่
นี่นี่นี่ได้ยินอยู่
ยิงดิเอาพี่ไปยิงอ่ะยิงดิไปยิงดิไปไปยิงเอา
เพื่อนเพื่อน เพื่อนเพื่อน
คุณผู้ชมเมื่อกี้นี่ฮานะปั่นลงอ่ะ ยิงยิงพี่ยิงยิงยิงพี่มัน
อยู่ไหนวะ
หลังจากที่ลองนะฮะเจ้า MMX หนึ่งร้อย ครับกับ MMX หนึ่งร้อยห้าสิบ แล้วนะครับผมต้องบอกว่าเป็นหูฟังที่ให้เสียงครบถ้วนมากครับผมเมื่อเอาไปเล่นเกมนะครับได้ยินเสียงทิศทางของศัตรูที่ชัดเจนมากๆไม่ว่าศัตรูจะมาจากทางไหนนะครับพี่เป้ก็จะได้ยินก่อนแล้วก็จะหันหลังไปดักเพื่อยิงมันแล้วก็ปั้ง
ยิงเขา
โดนเขายิง เอาไปดูหนังฟังเพลงนะครับได้อรรถรสมากฟังเพลงเพราะมากนะครับตัวเบสของเขาเนี่ยมี Impact นะครับผมเสียงคมชัดทุกย่านนะครับกลางแหลมเนี่ยมาครบนะครับรายละเอียดเสียงคมชัดนะครับผมอีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าเมืองนอกเนี่ยเขาแนะนำนะครับเขาบอกว่าถ้าคุณใช้กับอุปกรณ์คอนโซลเนี่ยที่มันเป็นแจ็ค สามจุดห้า เนี่ยคุณก็ใช้กับ เอ็ม หนึ่งร้อย นะครับถ้าคุณใช้กับ พี ซี เนี่ยคุณก็มาใช้ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับผมงั้นราคาสองรุ่นนี้ต่างกันครับ เอ็ม หนึ่งร้อย อยู่ที่ สี่พันห้าร้อยเก้าสิบ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับก็อยู่ที่ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับครั้งหน้าพี่เป้จะมีของใหม่อะไรมารีวิวนะครับบอกเลยว่าตามหลังมาเพียบเลยครับผมจะพยายามทำให้เร็วที่สุดครับผมปีหน้าดูกันนะครับ ไล่ทำให้เร็วที่สุดครับเพราะของใหม่ ในช่วงกลางปีนี้มาเยอะมากครับติดตามได้ตามช่องทางต่างๆของพี่เป้ตามนี้ครับ ขอบคุณครับ จริงจังว่ะ เหมือนกูกด